สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้หนูจะพาคุณผู้ชมลงใต้ครับ ตี๊ดเดียวเที่ยวทั่วไทยไปกับ Isuzu D-Max
สวัสดีค่ะพี่โกวันนี้ลิต้าและ Isuzu D-Max กำลังจะไปล้านลากันที่เกาะสมุยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะลิต้าจะเอารถคู่ใจของลิต้าขึ้นเรือเฟอร์รี่ไปเลย เพื่อไปลุยติดเดียวเที่ยวสมุยกันให้มันไปเลยค่ะ ใครว่ามาทะเลจะได้แค่ชิลอย่างเดียว ตอนนี้ลิต้าพาทุกคนมาที่หน้าเมืองซาฟารีปาร์คค่ะ ที่นี่เขาก็มีโชว์สัตว์แสนรู้มากมายเลยค่ะ และตอนนี้ลิต้าอยู่กับเจ้านี่น้องไข่แดงค่ะ
ลิงที่นั่นเก่งจริงๆนะครับ นี่เอามาฝากพี่โก้ตัวหนึ่งจะฝึกให้ลิงสับข้าวมันไก่
และนี่คือกิจกรรมเบาๆถ่ายรูปคู่กับเสือค่ะ หรือถ้าไม่สะใจนะคะ ที่นี่เขาก็มีรถ 4 wheel คันใหญ่ๆ ขึ้นเขาปีนน้ำตกด้วยค่ะ ตอนนี้ลิต้าอยู่กับคุณพี่อรรถพรค่ะ เจ้าของหน้าเมืองซาฟารีพาร์คนั่นเอง ผู้ใช้รถ Isuzu D-Max ของเราค่ะ
ที่ผมเลือกใช้ Isuzu ก็เป็นรถตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อเหมาะที่สุดที่จะใช้ในกิจการของเรานะครับแล้วก็ง่ายในการใช้แล้วก็สะดวกสบายนะครับก็ผมก็เลยเลือกใช้ตัว Isuzu D-Max ตัวนี้ครับ
โหยลิต้าเที่ยวเล่นจนเพลินจนหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาร้านอร่อยๆนั่งชิลกันดีกว่าพี่โกตามลิต้ามาเลยค่ะ ตอนนี้ลิต้าอยู่ที่ร้าน Gecko Bar ค่ะพี่โกร้านชิคๆบรรยากาศ cool ๆดูดีๆค่ะ งั้นเดี๋ยวลิต้าขออยู่ชิลตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งนะคะ ลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย
แหม พอเจอที่ถูกใจก็ไปจากหัวใจพี่โก้โถโถโถน้องริต้า
ชาวใต้ยืนยันปิกอัพต้องอีซูซุดีแม็ก